เพื่อบริหารและจัดการทรัพยากรค่ะ เพื่อการขนส่งที่มีประสิทธิภาพให้กับลูกค้าค่ะ
เราดูว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของ ความปลอดภัย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือในส่วนของพนักงานของเรา นะครับ ที่เข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ได้เนาะเราจึง ตัดสินใจที่จะติดตั้งอุปกรณ์นี้ขึ้นมาครับ
ใหญ่ที่เราใช้ฟังก์ชันเราก็จะใช้ติดตามรถ เวลารถออกนอกเส้นทางหรือว่า อยากรู้ว่ารถมัน อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เช็คได้แล้วก็ความเร็วเกินกำหนดก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณนี้
ในเรื่องของ น้ำมันค่ะ กราฟน้ำมันต่างๆรายงานต่างๆเนี่ยตรงนี้คือเป็นจุดที่ทางเราตอบโจทย์ทางเราค่อนข้างมากค่ะแล้วเราก็ชอบจุดนี้มากค่ะ
ในส่วนของไทยชวนเองฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ผมว่าน่าจะอยู่ในเรื่องของการขับขี่ ครับการขับขี่ของพนักงานที่ จากเดิมต้องบอกว่า ขับขี่แบบไม่ได้สนใจ พอมีตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยหนึ่งคือพนักงานเขามีความระมัดระวังมากขึ้น นะครับ
เลือกเพราะว่าอันดับแรกเลยคือทางฟอร์ทเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะคะดีลกับขนส่งโดยตรงนะคะแล้วก็จากที่ดูโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างครอบคลุม
เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงและความมั่นคงด้าน GPS มีการพัฒนาระบบแบบต่อเนื่อง สามารถใช้งานง่าย ดูแลเอาใจใส่ลูกค้าค่ะ บริการหลังการขายประทับใจค่ะ